ก็ไม่รู้ปลามันจะมีไหมวันนี้ก็ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ก็คิดว่ามันต้องมีตัวนะครับ อย่างน้อยก็ต้องได้แหละสักตัวเนาะ นี่ครับก็สภาพหมายของเรานะครับ วันนี้กลางร่มกลางกันแดดไว้เลยนะครับ เปครับเปนอนขาดหมอนอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ปลาจะกินหรือจะหลับไม่รู้นะครับ วันนี้ ก็นี่นะครับเหยื่อที่ใช้ก็ จะประมาณนี้นะครับ นี่ นะครับ ก็วันนี้จะปั้นเหนียวหน่อยนึงนะครับนี่ เพราะว่าน้ำไหลแรงนะครับ ก็วันนี้ลง5 คันนะครับ มาคนเดียว ถ้าปลาเข้าก็ไม่รู้จะวัดทันไหม มาแล้วครับแต้มแรกนะครับผม เวียงไป โอ้ ปลาทูเลยครับ แจ๋วครับผม2 ตัวรูดนะครับ สุดยอดครับผม นี่2 ตัวเลยครับ นี่นะครับผม ทีเดียว2 ตัวนะครับแจ๋ว เป็นสมุดแผงเลยนะครับ เอาละปั้นเหยื่อไม่ทันนะครับผม ดูนะครับอันนี้ไซส์ใหญ่มาแล้วครับ มาอีกแล้วครับ เดี๋ยวครับ นี่นะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ นี่นะครับ ปากกานะครับ ฝ่ามือนะครับผม สวยงามนะครับ แล้วก็ตกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับผม เหยื่อหมดพอดีครับ ปลาที่ได้วันนี้นะครับผม ฝนฟ้าก็ไม่ตกครับนี่ ดูไซส์ปลานะครับ นี่ อย่าดิ้นนะครับอย่าดิ้นนี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับวันนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมทุกๆคนด้วยนะครับผมก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอสายลุยนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผม มาตกปลานะครับผม ตกปลาหน้าดินนะครับ ก็นี่ครับน้ำมันขึ้นนะครับขึ้นเยอะเลย ตะกั่วผมจะเอาอยู่หรือเปล่าไม่มีตะกั่วใหญ่เท่าไหร่นะครับน้ำไหลแรงนะครับ ก็ มาคนเดียวครับวันนี้นี่ครับ แดดเชิงร้อนนะครับก็สายแล้วครับเกือบเที่ยงแล้วนะครับผม ก็เตรียมเปไว้นอนก่อนนะครับ ก็ไม่รู้จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือเปล่านะวันนี้นะครับ ก็ เหยื่อที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะครับผม ก็จะมีมัฟฟิตนะครับผม มัฟฟิตอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ แยมโลนะครับผม แล้วก็โอเมก้า3แล้วก็ไผ่เขียวนะครับแล้วก็ลำแล้วก็กากมะพร้าวเหมือนเดิม นะครับผม ก็ กากมะพร้าวจะมาใส่หน้างานนะครับนิดเดียว ก็ไม่เยอะนะครับผม ก็ส่วนผสมก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดิมๆนะครับผม ก็เป็นลำน้ำมูลนะครับผมหมายนี้ก็จะอยู่ที่ จังหวัดโคราชนะครับผมอำเภอจักราชบ้านเองนี่เลยครับ ก็ไม่รู้ปลามันจะมีไหมวันนี้ก็ เป็นหมายธรรมชาตินะครับ ก็คิดว่ามันต้องมีตัวนะครับอย่างน้อยก็ต้องได้แหละสักตัวเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวคอยดูผลงาน ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้จะปั้นเหนียวหน่อยนะครับเพราะว่าน้ำไหลแรงนะครับผม ก็เดี๋ยวไปดูเหยื่อนะครับที่ปั้นไว้นะครับ ก็นี่ครับเดี๋ยว เตรียมตัวลงเบ็ดนะครับมาสายแล้ว อากาศก็ลมแรงนิดๆนะครับผม ไปกันเลยครับไปได้ นี่ครับก็สภาพหมายของเรานะครับวันนี้กลางร่มกลางกันแดดไว้เลยนะครับ เปครับเปนอนขาดหมอนอย่างเดียวนะครับ ไม่รู้ปลาจะกินหรือจะหลับไม่รู้นะครับวันนี้ ก็นี่นะครับเหยื่อที่ใช้ก็ จะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับ ก็วันนี้จะปั้นเหนียวหน่อยนึงนะครับนี่ เพราะว่าน้ำไหลแรงนะครับ นี่ครับก็จะปั้นลูกใหญ่นิดนึงวันนี้นี่ครับ ปั้นใหญ่หน่อยนะครับ ก็ นี่นะครับ สภาพไม้ของเรา เหมือนเดิมก็ประมาณนี้ นี่ครับทางลงก็ชันนะครับนี่ ดูนะครับดูทางลงนะครับ นี่ครับ ทางขึ้นทางลง ก็ ชันอยู่นะครับ นี่ดูนะครับดูสภาพน้ำที่มันไหลนะครับผม นี่เป็นหมายที่เราจะตกนะครับน้ำขึ้น ก็ปลาใหญ่ๆก็เห็นตัวอยู่นะครับ นี่ครับ ก็วันนี้ลง5 คันนะครับมาคนเดียว ถ้าปลาเข้าก็ไม่รู้จะวัดทันไหม ไปครับ เหยื่อวันนี้ ไม่เยอะนะครับเอาแค่เหยื่อหมดนะครับเหยื่อน้อยนะครับเหยื่อมันเหลือ เอาละครับคันนี้นะครับเนี่ย เอาละครับ เอา เปลี่ยนไปก็ล่ำเลยนะครับ มาแล้วครับแต้มแรกนะครับผม เหวี่ยงไปปุ๊บเอาเลยนะครับ ตัวเล็กนะครับผมก็ไม่เป็นไร กินไวนะครับจัดไป เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วครับสองคันแรกนะครับผม คันที่หนึ่งกับคันที่สองนะครับขวามือ เหวี่ยงไปเมื่อกี้ครับ น่าจะอยู่แล้วอ่ะนะ เอานะครับ ปลาทูเลยครับ แจ๋วครับผมสองตัวรูดนะครับ สุดยอดครับผม นี่ สองตัวเลยครับ นี่นะครับผม ทีเดียวสองตัวนะครับแจ๋ว เอาอีกแล้วครับคันที่สองนะครับ คันที่สอง น่า จะดึงละ ตอดแค่ค่อยนะครับ อากาศก็ร้อนด้วยนะครับผมไปดูกันครับ จริงๆด้วยครับ นี่ครับผม มาอีกแล้วนะครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แจมแจม ไปนี่นะครับ ตัวยังไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็พอโอเค มาครับหนึ่งแต้ม ปลาเล็กอีกแล้ว มาครับหนึ่งแต้ม นี่ แต้มนะครับ จัดไป มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม สวยงามครับสวยงาม มาครับหนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม มาแล้วครับหนึ่งแต้มนะครับผม วันนี้ปลาเล็กเข้านะครับ มาแล้วครับ โอ้ เป็นสมุดแผงเลยนะครับ เอาแล้ว ปั้นเหยื่อไม่ทันนะครับผม ดูนะครับอันนี้ไซส์ใหญ่มาแล้วครับ โอ้ นี่ครับผม สวยงามครับ มาอีกแล้วครับ เดี๋ยวครับ นี่ครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ นี่นะครับ ปากกานะครับ ตัวใหญ่นะครับ ดูนะครับนี่ ฝ่ามือนะครับผม สวยงามนะครับ ปากกาเข้านะครับ จัดไป ดูนะครับ นี่ปากกานะครับผม ได้ปากกาไซส์งามตัวหนึ่ง สุดยอดครับ นี่ครับผม สวยงามวันนี้นะครับ ผ่านนะครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ แจ๋วแจ๋ว อันนี้ตัวเล็กนะครับไม่ใหญ่ โอ้ ปลากำลังกินดีนะครับ แต่เหยื่อหมดนะครับผมก็ ก้อนสุดท้ายแล้วครับ นี่นะครับ มาอีกแล้ว เหยื่อหมดนะครับผม ท้ายละ เอาครับก้อนสุดท้ายครับ เหยื่อหมดนะครับผม ก็ หมดแค่นี้ครับ หมดแล้ว เตรียมตัวกลับบ้านครับ เตรียมตัวเก็บอุปกรณ์นะครับผม ครับผมก็เตรียมตัวเก็บอุปกรณ์ครับ เหยื่อหมดแล้วนะครับผม นี่นะครับ ผลงานวันนี้นะครับผม มา ซ้ำเหยื่อเก่านะครับ เหยื่อเหลือ นี่ครับ ก็ได้ตัวใหญ่2ตัว เหยื่อมันเหลือนะครับ นี่นะครับ ผลงานนะครับผมวันนี้ ก็เหยื่อที่เหลือนะครับผมเหยื่อเหลือไม่เยอะครับก็เลยมาเอา มาซ้ำครับก็ดีกว่าเอาเหยื่อไปทิ้งเนาะ ก็ได้ตัวใหญ่ตัวหนึ่งครับปากกา ก็ถือว่า สวยงามครับ ก็ออกมาช้านะครับก็ออกมาตั้งแต่ประมาณเที่ยงเกือบ 5:30 ครับ ตอนนี้ก็เวลาบ่าย 1 กว่าๆนะครับก็ตกประมาณ2 ชั่วโมงนะครับผม เหยื่อหมดพอดีครับ ก็วันนี้น้ำมันขึ้นนะ ก็ถือว่าปลาเข้าดีอยู่นะครับ เสียดายว่าเหยื่อหมดนะครับผม ปลามันเข้าดีอยู่นี่ แต่ว่าเหยื่อเรามันหมดนะครับ เดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะครับผม นี่นะครับผม นี่ ก็ นี่ครับปลาที่ได้วันนี้นะครับผม อันนี้ ปากกานะครับ ตอนนี้ครับผมก็เดี๋ยวเอาแช่ถังเย็นน็อกไปเลยนะครับผมปลาจะได้ไม่นี่นะครับ ก็ เตรียมตัวเก็บอุปกรณ์นะครับผมก็ ปลาเข้าดีอยู่นะครับ แต่เหยื่อของเราหมดนะครับ น้ำมันขึ้นด้วย น้ำขึ้นปลากินดีครับ กินดีมากวันนี้ นี่มาแค่2 ชั่วโมงนะครับผมนี่2 ชั่วโมงยังได้ตัวใหญ่เลย สุดยอดครับผม ก็นี้วันว่างวันหยุดนะครับ อย่าลืมนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม โดยการกดกระดิ่งนะครับผม กดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับผมแล้วก็กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดติดตามช่อง โอสายลุยให้ด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งหน้านะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะต้องกราบขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับว่าจะมี อะไรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันบ้างนะครับผม ก็อากาศร้อนมากครับตอนนี้ ฝนฟ้าก็ไม่ตกครับนี่ ดูไซส์ปลานะครับ นี่ อย่าดิ้นนะครับ อย่าดิ้นนี่ครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับ วันนี้ นี่ถ้ามีเหยื่อก็สงสัยจะ เจ๋วกว่านี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวสวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ เก็บปลาก่อนนะครับผม เดี๋ยว นี่